วัสดีครับผม Bonus Play Time วันนี้ผมจะมาเล่น Wacky Wizard วันนี้ผมปรุงยา ประหลาดอีกแล้ว เอา โล่ผสมกับอันนี้ไม่ได้ ลองไปเรื่อยๆ โล่ผสม ดวงอาทิตย์ กลายเป็นดวงอาทิตย์ สมองผสมเศษดาวเคราะห์ กลายเป็นดวงอาทิตย์ นี่ตอนนี้ก็กลายเป็นดวงอาทิตย์เรียบร้อย แล้วก็ลองกินน้ำยาอะไรก็ไม่รู้มองไม่เห็น น้ำยาดวงอาทิตย์ตกไปใต้โลกแล้ว ผสมอย่างอื่นดีกว่าเพิ่งได้ของนี้มาใหม่ ผสมกับ น้ำยาแม่มดไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ได้ ได้อะไร อันนี้ได้อะไร นี่ลองกินดู โลกาวิตี้ กระโดดได้สูงขึ้น เศษดาวเคราะห์ผสมสมองได้อะไร ผสมบ็อกซิโคล่า ผสมนางฟ้า นี่ ทำยาบินได้ กลายเป็นดวงอาทิตย์บินขึ้นไปเลยส่องสว่างให้ชาวโลก ส่องสว่างให้ชาวโลกในเมืองแห่งพ่อมด ให้ได้รู้ว่าเราได้กลายเป็นดวงอาทิตย์แล้ว แล้วก็ลงมา บินไปไหนก็ได้ด้วยดวงอาทิตย์อันนี้ ใช้ถั่ว กลายเป็นตัวอะไร มนุษย์ถั่วบินได้ ถั่วบินได้ ถั่วขี่ไม้กวาด ถั่วบินได้ ตอนแรกเรากลายเป็นดวงอาทิตย์บินได้ ตอนนี้กลายเป็นถั่วบินได้ ถั่วบินได้ไปเลย ไปที่เผ่าออก มีอะไรบ้าง ไม่มีเลย แล้วก็ลองบินไปใต้โลกดู แต่ก่อนเห็นมันว่ามันมีอะไร ใต้โลกเนี่ย ได้ตัวอะไรเนี่ย เอาใส่ซิ ตัวปลิวแล้วเนี่ย กลับไปดูตรงรังผึ้งดีกว่า ตัวปิวหนักแล้วผึ้งมันจะตามมาไหม ไม่ตามมานะเฮ้ยตาย ลองใหม่สิ กิน กลายเป็นตัวขาเล็ก นี่ตัวขาเล็ก เมื่อกี้ผสมอะไรกับอะไรนะ ไม่รู้จะไม่ได้ แต่กลายเป็นตัวขาเล็ก ผสมอันนี้ด้วย ตัวขาเล็กแถมหัวเล็กอีก นี่เดินไป น้ำยาน่าจะเป็น น้ำยา น้ำยา แม่มดกับ สมองมั้ง ให้เพื่อนดื่ม เพื่อนดื่มจะเป็นไง ผึ้งเล็ก ลองเอาพวกนี้ผสมกัน ตัวสูง อันนี้คืออะไร ส้นเท้าสูง แล้วผสมปลา ผสมไดนาไมต์ นี่ผสม ผสมไปเรื่อยๆ ผสมอะไรดี ดูละ นี่ ใส่นี่ ใส่นี่ ไม่ได้ ใส่ไดนาไมต์ กลายเป็นอะไร กินมา ดวงหน้า บินขึ้นไป แล้วก็ระเบิดตู้ม นี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป สองอัน แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ DNA เราเข้าไป ได้ DNA เรามาแล้วก็ใส่อันนี้ กลายเป็นอะไร อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์เกย์เบคอน อีลอน มัสก์ผสมกรดท็อกซิก เราจะไปเอาตัวไปแตะเพื่อนตายก่อน คราวนี้หูยักษ์กับ สมอง กลายเป็น แล้วก็ใส่แซนด์วิช หูยักษ์อีก สมอง กลายเป็นไร หัวใหญ่ อยากให้หัวใหญ่มากกว่านี้ หัวใหญ่ขาเล็กเป็นไง หัวใหญ่แล้วขาเล็ก ลองผสมน้ำยาอะไรมั่วๆดีกว่า เปิดตำราดู มีเพื่อนเอาน้ำยามาให้น้ำยาอะไร กลายเป็นตัว ผสมน้ำยานี้ ผสมถั่ว แล้วก็ ดื่ม อ้วกออกมาเป็นสายรุ้ง ใส่สมอง ใส่ บ็อกซี่โคล่า กลายเป็น ตัวขาเล็ก มีคน เอาน้ำยา ดับเบิลแกงเกอร์มา ถ้าตัวขาเล็กและกลายเป็นดวงอาทิตย์อ่ะ เดี๋ยวค่อยลองแล้วกัน ใส่นางฟ้า2ตัว 3ตัวนี่ ไอ้นี่โพชั่น กระโดดเข้าไป ลงหม้อเลย ตอนนี้ ได้ตัวน้ำยาตัวเรามาแล้ว ใส่ อันนี้ กลายเป็นกลินดา กลายเป็นแม่มด นี่กลายเป็นกลินดาเรียบร้อย แล้วก็ไป หาตัวกลินดาเอง เดินไป รอรถไฟ รถไฟมันช้าจังเลยเนี่ย นี่ขึ้นมาได้แล้ว ไปหากลินดา นี่ คุยแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใส่นางฟ้า 3 ตัว แล้วก็ กินยาลงหม้ออีกรอบ เอาอะไรไปผสมดีปืน ไม่ได้ รังสี ได้เลย แบตเตอรี่ ได้ตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ปรุงยาต่อแสนี้ ใส่สมอง แบตเตอรี่ขาเล็ก มันหน้าตาเหมือนเดิมอะ ไว้ผมจะมาทำคลิปสนุกๆให้ดูนะครับ